ยามลูกคืนแม่คมพระทนกว่า ยามลูกไข้แม่อดนอนร้อนอุรา ยามลูกยาอับโชคแม่สกใจ คราวลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหา เอามาให้ ถึงแม่อดหมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ ลูกอิ่มแปล แม่ทนเอา ใครไหนเล่าเฝ้าอบรมบ่มนิสัย แม้เติบใหญ่ไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกสบสารช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมันเท แม่ฉันเอง งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงา น่าเศร้าแท้ หญิงแก่แก่นั่งง้อยและคอยหายโอ้วันนั้นเป็นวันอันตรายแม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดโลกเกือบคลายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไร ไม่ได้บน แม่อุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเพียงขาดใจ ในวันนั้นกลับเป็นวันโลกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ฉะไหนจึงเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า